สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูฝ้ายในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นนักบินอวกาศอยู่เหมือนเดิมเลยนะ เราเกือบจะเข้าเมืองเอเลี่ยนได้แล้วนะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแบบทดสอบแห่งเมืองเอเลี่ยนภาคสองนะคะ โดยที่เด็กๆจะต้องฝึกการเขียนตามคำบอกนะคะ เป็นแบบทดสอบเหมือนกันนะคะ คราวก่อนเราทดสอบเรื่องการอ่านไปแล้วใช่ไหม แต่วันนี้จะเป็นการเขียนตามคำบอกนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนเหมือนเดิมค่ะนะคะ เหมือนครั้งก่อนเลยนะ เก็บคะแนนเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจนะ เราจะได้เข้าไปเมืองเอเลี่ยนได้สักทีนะคะอ่ะสำหรับวิธีการนะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝ้ายจะมาอธิบายนะคะ ว่าทดสอบอย่างไรอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นบททดสอบแห่งเมืองเอเลี่ยนนั่นเองนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนตามคำบอกนะคะ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนเลยนะ เดี๋ยวคุณครูฝ้ายจะค่อยๆบอกคำทีละคำนะคะ ให้นักเรียนได้เขียนนะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพมาใบ้ด้วยว่าเป็นคำว่าอะไร เด็กๆก็ลองสะกดดูนะคะ แล้วค่อยเขียนคำออกมานะ คุณครูฝ้ายจะจับเวลาข้อละประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะสำหรับเริ่มแรกนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดสีชมพูขึ้นมา แล้วก็เปิดหน้าที่ว่างนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าสอบแบบนี้นะคะ บรรทัดบนสุดเลยนะ สออบสอบ แบบตัวอย่างคุณครูฝ้ายนะคะ แล้วก็เขียนเลขข้อหนึ่งถึงข้อสิบเป็นเลขไทย เว้นบรรทัดอยู่หน้าเส้นแดง เหมือนตัวอย่างของคุณครูฝ้ายนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ข้างล่างค่ะ แล้วก็เขียนชื่อนักเรียนค่ะ นะคะ คุณครูฝ้ายจะให้เด็กๆเขียนอันนี้ให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราถึงจะเริ่มการสอบนะคะ วิธีการสอบก็คือคุณครูฝ้ายจะบอกคำให้นะคะ ว่าจะให้เขียนคำว่าอะไร บอกทีละข้อนะคะ แล้วก็จะมีรูปภาพมาช่วยใบ้คำด้วย เด็กๆไม่ต้องวาดรูปนะคะ เขียนคำอย่างเดียว คอยฟังคำที่คุณครูฝ้ายบอก และดูรูปภาพที่ครูฝ้ายเอามาใบ้ว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะ เขียนเสร็จแล้วก็ค่อยถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์คุณครูนะคะ คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอีกทีนะคะอ่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถกดหยุดก่อนได้นะคะ เพื่อให้น้องๆเขียนคำว่าสอบและเขียนเลขข้อหนึ่งถึงข้อสิบ พร้อมขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อนะคะอ่ะคุณครูฝ้ายรอนะ อ่า ตัวอย่างนะคะ เด็กๆยังไม่ต้องเขียนนะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูฝ้ายเอามาให้ดูนะคะ สมมุติ อันนี้เป็นข้อศูนย์นะลูกนะ ยังไม่มีตัวเลขนะ ข้อศูนย์นะคะ ตัวอย่างนะ อ่ะ สมมุติคุณครูฝ้ายบอกว่า คำว่า ขา ขา เอ๊ะ เด็กๆก็ต้องคิดแล้วว่าเขียนยังไงนะ ขา อ่ะ มีภาพให้ดูด้วย เอ๊ะ เด็กๆก็ต้องคิดก่อนว่าคำว่าขาสะกดว่าอย่างไร บางคนรู้แล้วนะคะ อ่ะ ลองสะกดซิขาเขียนยังไงนะ สะกดว่า ขออา ขา เด็กๆก็เขียนตัวอะไรก่อนคะ ขอ อ่า ขอไข่ แล้วก็สระอา ขออา ขา อ่ะ ถ้าเด็กๆเขียนถูกแบบนี้ก็ได้ไปเลยหนึ่งคะแนนนะคะ อันนี้ยังไม่นับคะแนนนะ ข้อนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เวลาเขียนนะคะ ตัวอักษรและตัวสระนะคะ ต้องอยู่ในช่องแบบนี้นะคะ ตรงตามเลขข้อนะ อันนี้เป็นข้อศูนย์นะลูกนะ อ่ะ ใครพร้อมแล้ว ใครเข้าใจแล้ว อ่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเขียนนะคะ คุณครูฝ้ายขออธิบายก่อนนะ เด็กๆจะต้องเขียนคำตรงตามเลขข้อนะคะ ชี้ไปที่ข้อที่หนึ่งของตัวเองนะ ต้องเขียนตามเส้นบรรทัดนี้เท่านั้นนะคะ อย่าไปเขียนผิดข้อนะ เดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนนะคะ แล้วก็หลังจากที่คุณครูฝ้ายบอกใบ้คำไปนะคะ แล้วก็มีรูปภาพไปแล้วเนี่ย คุณครูจะจับเวลานะคะ โดยที่จะมีเอเลี่ยนนะคะ เดินมาจากฝั่งนู้นมาขึ้นยานฝั่งนี้ถ้าเอเลี่ยนเดินมาถึงยานเมื่อไหร่ แสดงว่าหมดเวลานะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ว่าหมดเวลาแล้ว จะมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นนะ ให้เด็กๆหยุดการเขียนนะคะ แล้วก็เตรียมไปเขียนข้อต่อไปนั่นเองนะ โอเค พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราลุยกันเลย อ่า เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ฟังคำที่คุณครูใบ้ให้ดี แล้วลองสะกดนะว่ามีพยัญชนะอะไรสระอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่า กา กา อ่ะ รูปภาพ กา เอ๊ะ กาเขียนยังไงนะ สะกดสิคะ กา พยัญชนะอะไรสระอะไรนะ อ่า ใครสะกดได้แล้วเขียนลงไปได้เลยค่ะ คุณครูฝ้ายจะจับเวลาแล้วนะ พร้อมนะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เด็กๆต้องเช็คด้วยนะว่าอยู่ในบรรทัดที่สองหรือเปล่า เอามือชี้เลยลูกข้อที่สองที่หนูเขียนไว้นะคะ ข้อที่สองคำว่า ตา ตา อ่า รูปภาพ ตา เอ๊ะ ตาเขียนยังไงนะ สะกดสิ ตัวสะกดพยัญชนะอะไร สระอะไร ตา จับเวลาค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ให้เด็กๆเอามือชี้ไปที่ข้อที่สามที่บรรทัดของตัวเองนะ เขียนให้ถูกช่องนะคะ ถูกบรรทัดนะ ข้อที่สามแล้วนะ อ่ะ ฟังคำใบ้ให้ดีค่ะ ข้อที่สามคำว่า สี สี อ่ะ ดูรูปภาพประกอบ ไม่ใช่สระเหมือนเมื่อกี้แล้วนะ สี สะกดว่า ยังไงนะ ลองคิดสิ พยัญชนะอะไรสระอะไร คิดดีๆนะ สระอะไรนะ สี อ่ะ จับเวลาค่ะ ต่อไปข้อที่สี่แล้วนะคะอ่ะชี้ที่บรรทัดช่องข้อที่สี่ค่ะ พร้อมไหม อ่ะข้อที่สี่นะ ฟังคำใบ้ให้ดีนะคะ แล้วสะกดนะว่าเขียนยังไงแล้วค่อยเขียนนะคะ ข้อที่สี่ก็คือ ปู ปู นี่เขียนยังไงนะ เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ปู เขียนยังไงนะ สะกดสิพยัญชนะอะไรสระอะไร สระนี้อยู่ตรงไหนกันแน่ ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะ ปู อ่ะให้เวลาเขียนค่ะ จับเวลา ต่อไปเป็นข้อที่ห้าแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วนะเด็กๆ อ่ะฟังคำให้ดีนะคะ ข้อที่ห้านะ ข้อที่ห้าคำว่า เท เท สระอะไรอยู่ข้างหน้าข้างหลังคิดให้ดีนะ เท อ่ะเนี่ยคุณครูฝ้ายเทน้ำนะคะ เท เขียนยังไงนะ เท สระอะไรนะ พยัญชนะอะไรนะ ลองคิดดูสิ อ่ะจับเวลา ต่อไปข้อที่หกแล้วนะคะ เด็กๆชี้ข้อหกนะ เขียนให้ถูกนะคะ อ่ะ ข้อที่หกคำว่า แม่ แม่ สระอะไร พยัญชนะอะไร วรรณยุกต์อะไร แม่ เนี่ย อันนี้แม่ลูกนะคะ กอดกันน่ารักเลย แม่ คิดดีๆนะ สะกดซิ แม่สะกดว่า จับเวลา ต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วนะคะ จะเริ่มยากขึ้นแล้วนะ ข้อที่เจ็ดจะมีสองคำนะคะ จะไม่ได้มีแค่คำเดียวนะคะ ฟังคำใบ้ให้ดีนะ ทายา ทายา เนี่ย คนนี้หกล้มต้องทายา ทายา เขียนยังไงนะ สะกดว่าอะไรนะ มีสองคำแล้วนะคะ ทายา ให้เวลาคิด ใครได้แล้วเขียนเลย จับเวลาค่ะ ต่อไปข้อที่แปดแล้วนะคะ ข้อที่แปดนะ มีสองคำเหมือนกันนะคะ คิดให้ดีนะ เวลา เวลา เนี่ย นาฬิกาบอกเวลา เขียนยังไงนะคะ เวลา สะกดว่า มีสองคำคิดให้ดี จับเวลา ต่อไปข้อที่เก้าแล้วนะคะ ข้อที่เก้านะเด็กๆ ชี้ให้ถูกข้อนะคะ ข้อที่เก้าแล้วนะ ฟังคำใบ้ให้ดี โลมา โลมา อ่า มีภาพโลมาให้ด้วยนะคะ สะกดซิสระอะไรอยู่ข้างหน้าข้างหลัง คิดดีๆนะ ตัวสูงหรือเปล่า โลมา จับเวลาค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบนะ ฟังคำใบ้ให้ดีนะ ดูแล ดูแล อ่า สองคนนี้กำลังดูแลคุณแม่นะคะ เขียนยังไงนะ สระอะไรนะ อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง คิดให้ดี พยัญชนะอะไร สระอะไร ดูแล จับเวลาค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็บอกคำครบทั้งสิบข้อแล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเขียนเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้ตรวจแล้วก็เก็บเป็นคะแนนสอบเลยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีแล้วก็ตั้งใจในการทำข้อสอบนะคะ ขอให้ได้คะแนนเต็มสิบทุกคนเลย สำหรับวันนี้คุณครูฝ้ายต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆนะคะ
ตอนนี้เด็กๆผ่านภารกิจแบบทดสอบแห่งเมืองเอเลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองเอเลี่ยน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินชมใหม่วันหลังนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย